าย
อืม
โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย
อืม
เป็นจั่งใดพ่อฝันไปครับ
ฝันแล้วบอกพ่อ
เว้าพื้นฝันน่ะบ่ได้ฝัน แต่ว่าก็คือเก่าล่ะ เขาก็พูดถึงว่าพวกนั้นเขาก็มาให้คือเก่าน่ะ
ผีน่ะบ่พ่อ
ผีเขามาให้คือเก่า
ให้แบบไหนพ่อแบบ
ให้เป็นโตเลยแหละให้บอกเป็นโตเลย
บ่ฝันนี่ผมก็สงสัยว่า มากลางเว็นหรือมากลางคืน
กลางคืนเรานั่งสวดมนต์แล้วก็ออกมาพักผ่อนมานั่นก็ตามปกติคือจั่งอยู่นาจั่งซี้เห็นบ่
ครับ
นอนนอนแล้วเขาสวดมนต์สวดหยังแล้วก็ออกมามาพักมาเล่นมานั่นอยู่ข้างนอกอยู่ระเบียง เขาก็สิย่างออกมามาหา ยาม
ขอเท้าความ
หว่างวันพระว่าหั้น
ครับที่งวดที่ผ่านมาก็มาให้แบบนี้บ่พ่อ
แม่นแบบนี้ล่ะ เวลาเขามาให้เขาก็สิมาให้แบบนี้ล่ะ เขาย่างมาพอ
มาเว้ามาซ้ำใส่หูโลดบ่พ่อ
บ่แหล้วก็ย่างคือเราเว้ากันนี่ล่ะ
บอกเป็นตัวเลยบอกพ่อ
เป็นโตย่างโก้งๆมาจั่งซี้น่ะ
ป๊าด
ปาดโธ่ปาดโธ่
มาให้เห็น
แม่นก็เป็นคนจั่งซี้นี่แหละบ่แม่นแต่ว่าก็เป็นผีน่ะแต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นร่างคนมาให้เรานะ
ครับ
พ่อ
ครับ
บ่ให้เรา
ตั้งแต่เพิ่นมาบอกแบบนี้นี่ถูกมาแล้วจักงวดจ้า
ฮ้วยตั้งแต่เขาบอกมาบอกก็ตั้งแต่17พู้นแล้วล่ะ17บอกถูกเที่ยหนึ่งแม่นบ่แล้วก็มาบอก50ก็ถูกอีกแม่นบ่แล้วก็มาบอกอีก64ก็ถูกแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
โอ้46แม่นบ่
46
แล้วก็มา6 65นี่ก็ถูกแม่นบ่แล้วก็มา58นี่ก็ถูกแม่นบ่
โอ้ย
โอ้
เนี่ย
ยถึก
แต่ว่าถูกมาตลอด
นี่ล่ะ แม่น
เลี้ยงกันเลยบอกพ่อ
ก็ไล่ๆกันมานี่ล่ะ
ครับ
ก็มีเว้นอยู่ เพราะว่าเวลาเขามาเขาก็บอกจั่งซี้นะ
ครับ
คันบ่มาก็คือบ่ได้บอกก็บ่เห็นกันจั่งซี้นะ
บางงวดนี่ก็หายไปเลย
ก็หมายถึงว่าเขาบ่มา
เขาบ่มา
แม่น
อันนี้
ผู้เก่านี่ล่ะติ
แม่นผู้เก่า
ถือว่าโชคดีเนาะพ่อเนาะ
ถ้าบ่ได้ตัวเลขก็คือบ่มา
แม่น
งวดวันที่1 ถือว่าโชคดี
แม่น
ค่ะ
นะครับ
มื้อนั้นมาถามพ่อพ่อว่า อั่นเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้มาบ่ได้มาบ่ได้มา
เพิ่นบ่ทันได้มาบอกว่าซั่นแล้วว่า
บัดนี้เพิ่นมาแล้วติจ้า
แม่นมาแล้ว
อ๋อมาเพิ่นเว้าหยังบ่พ่อ
เขาบ่ได้เว้าหยังหลายเดะ
เพิ่นมีแนวอยากได้บ่พ่อเพิ่นว่า
ฮะ
เพิ่นมีแนวอยากได้อยากตอบแทนหยังบ่
ก็บ่ได้ว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็เพียงแต่ว่ามาก็เขามาบอกเราก็บอก
อืม
ไอ้โชคบอกลาภนี่เราก็เพียงแต่ว่าเรานั่นให้เขาแผ่
แผ่
ถ้าถูกแล้วอยาก
เมตตาทำบุญทำหยังให้
เมตตา
ได้นั่นอยากได้นี่
เขาจั่งซี้นะ
อื
บ่จั่งซี้
บ่
ม
แผ่
ครับ
ได้ว่า
เมตตาให้จั่งซี้บ่พ่อ
เราก็แผ่เมตตาทำบุญทำหยังให้เขาจั่งซี้แล้วก็คือแล้วเลย
อ๋อเอาคือดีแท้
บ่ได้ว่าสิต้องอยากได้นั่นอยากได้นี่บ่ได้ว่า
ค่ะ มาทุกงวดนี่ผู้เก่าบ่พ่อ
ผู้เก่าบ่มันก็บ่ได้ว่าทุกงวดนะคืองวดใดเขามาเขาก็ให้จั่งซี้นะงวดใดเขาบ่มา
ผู้เก่าผู้เดียว แต่ว่า
คันมา
ก็บ่ให้จั่งซี้นะ
คันมาจั่งซี้ให้นี่สิเป๊ะโลด
ให้เลยเป๊ะเลย
อืม
เป็นคนผู้เดียว
แม่น
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
อื
เป็นภูมิอยู่หั้นบ่พ่อ
ม
มันบ่แม่นภูมิคล้ายๆกับว่าตรงนาที่อยู่นั่นแม่นบ่
ครับ
มันสิเป็นนามูลนามังเขาเจ้าน่ะก็เลยไปซื้อนำเพิ่น
ครับ
บัดนี้ผู้อั่นของผู้ตายน่ะ
อืม
บัดนี้พ่อแม่
เจ้าของเก่า
แม่น มันก็เป็นลูกเป็นนั่นของเขาเจ้านะเป็นลูกเป็นหลานของเขาเจ้านะมันตายน่ะ
ครับ อืม
มันก็เลยบ่รู้หม้องสิไปนะ
บ่หม้องรู้จักหม้องสิไปไส
คล้ายๆกับว่าเป็น คล้ายๆกับว่ามันเป็นผีเร่ร่อนเอาง่ายๆ
โอ
อ๋
เว้าง่าย
้ครับ
อ
ๆเป็นผีเร่ร่อน มันก็เลยมา เที่ยวอยู่หั้นล่ะ
อืม
ก็เลยนั่นให้ มันก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หม้องไร่หม้องนาเขาหั้นน่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยได้นั่นกัน
เว้าง่ายๆเลาก็คือสิอยู่แถวๆนั้น
แม่นๆ
บัดนี้พ่อนี่บังเอิญพ่อนี่ผันซื้อได้
ก็ซื่อได้ล่ะก็เพราะว่าเป็นคนถือศีล
ค่ะ เพิ่นก็เลยเที่ยวมาหามาบอก
แม่น แม่น
บอกมานี่จักงวดแล้วพ่อคันนับได้นี่
จักงวดแล้วที่บอกเว้าเมื่อกี้นี่
สิบ่ห้าหกงวดอยู่บ่
ตั้งแต่ 17 17ปี
อืม
17ก็บอกตั้งแต่17พู้นล่ะมา
ค่ะ
17แล้วก็มา5อิหยังเกาะ50บ่
ค่ะ
50ก็แม่น
5 50 65
สาม
แล้วก็
สี่หก
46แล้วก็มา 58นี่ล่ะ
58
ห้างวดแล้วตั่วพ่อ
อืม
บางงวด
มันก็มีบางงวดมันก็มีเว้นอยู่เดะ
บางงวดก็สิบ่มา
ค่ะ
แม่นคือมื้องวดใดเขาบ่มาก็คือบ่ได้รู้
ครับ บ่มาก็คือบ่ได้เลยติ
แต่ว่าคันมานี่คือเป๊ะ
ตามนั้นเลยล่ะ
บู
เข้าตรงๆเลย
๊ย
ส่วนมากเพิ่นสิให้สองตัวหรือสามตัวพ่อ
สองตัว
สองตัวมีแต่สองตัวแม่นบ่
อืมให้แต่สองตัว
แม่นสองตัว
งวดนี้ก็เขียนให้สองตัวแม่นบ่
แล้ว สองตัว
เขียนให้หรือบอกพ่อ
บอกซื่อๆน่ะบอกปากคือเขาเว้ากันซี้แหม
บอก
โอ
ย่างมาก็ได้ไปพ้อเลขจั่งซี้แหม
้
โอ
อ
โอ้
้
ืม
ได้พอได้แล้วตัวใดล่ะก็ว่าจั่งซี้คือเขาเว้ากันธรรมดานี่แหม
โอ้เพิ่นสิมาถามเราก่อน
อ๋อ
แม่น
อา
ได้ไปเลขพ่อได้ซื้อเลขไปว่าซั้นบ่แหล้วจักสิซื้อตัวใดว่าซั้น
ครับ
ได้ตัวใดว่าซั้นเขาก็บอกให้โลด
อืม
บอกตัวใดงวดนี้พ่อ
มันเลยได้57
งวดนี้
อืม
อืม
เพิ่นสิถามก่อนว่า ได้เลขไปติพ่อ
อืมได้เลขไป
บ่ทันได้
แม่น
พ่อสิตอบเพิ่น
ก็บอกว่าบ่ทันได้แล้วก็ว่าจักสิได้ตัวใดแม่น
เพิ่นก็เลยบอกมาเลย
ตัวใดก็พ่องวดนี้
ก็บอก 57
57
57
57
อืม
ตัวเดียว
เพิ่นว่าส่ำนี้บ่พ่อ
แม่น
57เด้อว่าจั่งซี้บ่พ่อ
แม่น 57ตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็บอกตกให้ซื้อตัวเก่านำไว้แหน่เด้อแต่ว่าซั้นแต่บอกว่า
อ๋อ ตัวใดล่ะพ่อ
อืม
ตัวเก่าตัวใดครับ
ตัว 64นั่นล่ะ
เอา64ไว้นำ
อ๋อ ให้ตัวเก่า
แม่น
ตัวเก่าซื้อตัวเก่าไว้นำแหน่เด้
อ๋อ
แม่นว่าจั่งซั้นเท่านั้นล่ะ
อติ
ครับ
ตัวที่เขาบอก
1ตุลาคมนี้
แม่น
57ครับซื้อตัวเก่าไว้นำแหน่เด้อ
แม่น
เพิ่นมาบอก64บ่พ่อรึ
64
แม่น
บัดนี้
46
64
4 4 6
64 64
64
64 64บ่ได้46เดะ 64
64
โอ้เพิ่
แม่น
ครับ
นมาบอก64
เท่านั้นล่ะ
อืม
สองหางเท่านั้น
โอ
ครับ
บ่ได้ว่าตัวอื่น
้ยเราก็ดีพุ่นเนาะ
ป๊าด คือมาดี
57กับ64
ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งหามีโชคมีนั่นนำกัน
อืม
เนาะ
ก็จั่งค่อยนั่นให้เพิ่น
ค่ะอ๋อ
เขาก็ส่ำลูกชายล่ะก็เป็นหมู่เดียวกันกับลูกชายเนาะ
ค่ะ
ลูกชายก็ ให้ว่าเป็นติดทหารนำกันนะบัดนี้เพิ่นนี่ก็เลย หนีทหาร หนีทหารมาก็เลยนั่นเลย
ครับ
มาทางบ้านพ่อ
อืม
อ๋อ
แม่ก็ แบบว่าเขาเจ้าก็เลิกรากันซี้นะก็เลยเป็น
เสียชีวิตแล้วบ่มีหม้องอยู่
แม่น แกก็เลยตายเลยหยัง
ค่ะ
บัดนี้ขอถามที่แนวทางนี่พ่อ
ว่า
ที่เพิ่นว่า57นี่เคยเคลื่อนบ่พ่อ
บ่
เป๊ะๆเลย
บอกตัวใดคือตัวนั้นเลย
อืม
บัดนี้ 64ได้เคยหมุนบ่6 เคยผิด้
อันนี แกบอกว่าให้ลองซื้อตัวเก่าไว้นำให้
ให้ลอง
โอ
ลองซื้อ
ตัว
แต่ว่าตัว
้
กัน
นี้คือตัวบอกตัว 57น่ะ
ตัวนี้
ตัว 57นี่บอก
ตัว 57นี่
แม่น คือจั่ง58ที่แล้ว
ตัวเน้นนี่เป็น57เนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
อืม
งวดที่แล้วคือบอกตัวเดียว
ตัวเดียวแต่ว่างวดนี้แกบอกว่า ให้ลองซื้อไว้กันมึงไว้แหน่เด้อ
ลองไว้ กันไว้
จั่งซั้น
ตัวเก่าติ
ตัวเก่าตัว64น่ะ
ครับ
เพราะว่าที่แล้วมัน46แม่นบ่
อืม แม่น
ครับ
บัดนี้แกบอกว่าลองกันมึงไว้แหน่เด้อ64แกว่าจั่งซี้แหม
กลับกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บอกทุกครั้งนี่เคยได้กลับบ่พ่อ
บ่กลับเลยตร้งเป๊ะๆๆเลย
โอ ยฮอดบ่กลับ
เพราะว่าเคยบอกเดะ
อืม
เคยบอกว่าบ่ต้องมานั่นเด้อ
บ่ต้องกลับเลย
บ่ต้อง
คันบอกก็ให้ตรงๆ
ให้ขึ้นให้ลงบ่ต้องให้หยังก็คือนั่นก็คือ
คันสิบอกคือบอกให้มันตรงมาเลยบ่ต้องให้ได้อันกันได้กลับได้ตัวนั้นตัวนี้ไว้ติพ่อ
บอกตรงมาเลย แม่นบ่ แม่นบ่ให้ คือเจาะจงเลยจั่งซี้นะ
โอ้ยเลาก็คือดีโพดเนาะ
คือโพดเนาะ
มันก็ว่าจั่งซั้นก็จั่งซั้นเดะตลอดเดะล่ะ
มา ครับ
โอ๊ย
บอกตัวใดก็ออกตัวนั้นล่ะติพ่อ
แม่นตัวใดตัวนั้น
พ่อแสดงว่าคันเลามาบอกนี่ ได้บ่น้อยตัวนี้แต่ละงวดนี่
ก็บ่ได้ซื้อก็ซื้อเทื่อละบ่เกิน10ตัว เพราะว่าบ่มันบ่มีแนวที่นั่นแล้ว
อ๋อ
ทุนบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
ว่าบ่หลายก็มีอยู่แต่ว่าหากบ่ซื้อ
แต่ ก็โอ
หั
้
ซื้อซ้ำ
่งซื้อพอประมาณบ่แม่นซื้อหวังสิเอารวยเอานั่น
อืม
คันซื้อแล้วก็ซื้อพอได้เฮ็ดได้หยังไปซะ
ค่ะ
คันได้ก็เอามาสร้างติพ่อ
พอได้ แม่น
พ่อเอาเบอร์โทรลงนำบ่พ่อหาพี่น้อง
ก็ได้
FC ทางบ้านเพิ่น
บ่ต้องลงก็ได้ดอก
บ่ลง
ตั้นก็บ่ได้หลับได้นอนดอกเขาเจ้ามาโอ้โฮ
<laughs> เอาต้องผ่านแอดมินก็ได้เนาะ
บ่
อา
พ่อเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ลงอะที่จริงของก็มาลงเที่ยวนั้นว่าหั้นเดะที่ผู้เจ้ามา
อ๋อ หัวก็ให้ FC นี่
อืม
แม่น
แอดมินที่มาถ่ายมื้อนั้นเนาะ
ผู้ใดอยู่พู้นก็มาโทร
ครับ
<chuckles>
มาโอ๊ยว่าซั้นดอก
บ่ได้
อยู่ไส
อืม
พักผ่อน
บ่ได้พักผ่อน
อยู่ไอ้
อืม
อิหยังน่ะอยู่
อืม
นครปฐมมันก็โทรมา
ค่ะ
เอาสิได้ทำบุญนำกันเนาะ
เทิงร้องเทิงไห้โอ๊ยว่าซั้นดอกก็สิว่าจั่งใดก็เลยให้เขาเจ้า
อืม
ค่ะ
ก็บอกอันนี้ล่ะ
ครับ
57นี่ล่ะ
ค่ะ
เอาพ่อ
เอายกให้เบิ่งได้พ่อ
จับให้จักบาทหนะครับ เอาพี่น้อง
โอ้ยตัวเดียวโคโล FC เอ้ย
นี่เด้อ ตัวเดียว ตัวเดียวเม็ดเดียว 57
ผีมาบอก
ตัวนี้ล่ะ
อืม
บ่มีอันใด ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่ง
อันนี้ว่าผีหน้าก็ได้ดีเนาะพ่อเนาะ
ผีมาบอกพ่อโซดา
แม่นว่าผีนาก็ได้
ผีนามาบอก
อืม
57กับ64ตัวรองนะครับ
น้อยๆเน้นๆพี่น้อง
อืม นี่ล่ะ
บอกยามใดได้ยามนั้น
มื้อนั้นจันแหล่มาก็บอกแกตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
57นี่ล่ะบ่ได้แต่ว่า64บ่ได้ให้เลา
ครับ
ตัวเน้นๆ57บ่พ่อ
แม่นตัวเดียว
ตัวเน้น57เด้อครับพี่น้อง
ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่ง
แนวทางนะพอเนาะ
ครับ
แนวทางได้อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ57กับ 64นะ
ถูกใจก็ ต้องอั่นเบิ่งหามันถูกความตามที่เราคิดว่าก็ค่อยฟ้าว
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าก็บ่ได้การันตีว่าต้องออกมาเป๊ะๆๆแต่ว่าตามที่ผ่านๆมา
ตามที่ผ่านๆมานี่บ่ได้กลับแท้ติ
ก็ว่าบ่ได้กลับถูกพวกตัวใดก็คือตัวนั้น
ส่งไฟอะไรไป
ครับ
อืม
มาเพาะ
เอาไปทั้ง
พอแล้วบ่
เอาลงพอแล้ว
มาครับ
นั่นล่ะ
เอาไทม์ช็อตพอแล้ว
บ่ได้ ฮ้วยชุดที่